สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับคนที่รักรถทั้งหลายนะครับถึงแม้ว่าสภาวะโควิด -19 จะระบาดในเมืองไทยเรามาเป็นระลอก 1 2 3 4 แล้วถึงอย่างไรก็ตามแต่เราก็ยังมีความต้องการที่จะซื้อรถเอาไว้ในชีวิตประจำวันอยู่ดีครับเพราะถือว่ารถนี้เป็นปัจจัยที่ 5 ของเรานะครับ หลายคนนี่เลือกซื้อรถใหม่ป้ายแดงเป็นความใฝ่ฝันเป็นเขาเรียกว่าเป็นรถในฝันเลยแต่ว่าสำหรับผมนะครับผ่านการซื้อทั้งรถใหม่ป้ายแดงและก็รถมือสองมาแล้วปรากฏว่าในช่วงท้ายๆชีวิตของผมเองเลือกที่จะซื้อรถมือสองครับถามว่าเพราะอะไรผมมีเหตุผลครับตามผมมาครับ การที่ผมเลือกซื้อรถมือสองครับเหตุผลมีด้วยกัน 6-7 ประการด้วยกันประการแรกคือรถมือสองนะครับจะราคาถูกกว่ารถใหม่ป้ายแดงในรุ่นเดียวกันครับ อย่างเช่นถ้าเผื่อคุณไปซื้อ Toyota Vios นะครับอันนี้ต้องขอโทษที่ยกตัวอย่างนะครับปี 2021 เครื่องยนต์ 1,500 ซีซีครับเกียร์ออโตเมติกราคารถใหม่ป้ายแดงตัวท็อปเลยนะครับ 789,000 ครับ แต่ว่าถ้าเผื่อคุณไปซื้อรถมือสองซึ่งเป็น Toyota Vios ปีคศ 2019 เป็นเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีเหมือนกันเกียร์ออโตเมติกเหมือนกันตัวท็อปเหมือนกันราคาจะเปลี่ยนจาก 789,000 เหลือเพียงแค่ 555,000 บาทเท่านั้นถูกลงไป 20-30% นี่คือข้อดีข้อแรกของการซื้อรถมือสองครับ ส่วนข้อที่ 2 บางคนบอกว่าแม้การที่ซื้อรถมือสองเป็นการซื้อเทคโนโลยีเก่าๆนะครับออปชั่นไม่ได้เพียบพร้อมเหมือนรถใหม่ป้ายแดงความจริงแล้วไม่ใช่ครับ นั่นคือว่าถ้าเผื่อคุณเอาเงินที่จะซื้อรถใหม่ป้ายแดงอย่างเมื่อสักครู่นี้ Toyota Vios ครับตัวท็อปราคา 789,000 บาทนะครับแล้วคุณเอาเงินก้อนนี้ไปซื้อรถมือสองแทนที่คุณจะได้รถ Eco Car เป็น Vios คุณจะได้รถ Toyota Camry ครับเป็นเครื่องยนต์จาก 1,500 ซีซีกลายเป็นเครื่องยนต์ 2,000 ซีซีเป็นรุ่น Extreme ครับแต่ว่าเป็นปีคศ 2017 ซึ่งก็ถือว่าใกล้เคียงกันแล้วราคาถูกกว่าด้วยแทนที่จะซื้อราคา 789,000 คุณจะซื้อในราคาเพียงแค่ 729,000 เปลี่ยนจาก Eco Car 1,500 ซีซีกลายเป็นรถ เครื่องยนต์ 2,000 ซีซีเปลี่ยนจาก Vios กลายเป็น Camry ครับ Toyota เหมือนกันหรือบางคนนี้อาจจะชอบรถที่เป็น รถ SUV นะครับคุณสามารถที่จะไปซื้อ Ford Everest ได้เครื่องยนต์ 3,200 ซีซีเป็นรุ่นไทเทเนียมครับแล้วเป็น 4 wheel ด้วยปี 2016 ราคาเพียงแค่ 799,000 เท่านั้นเองเงินเท่ากันแต่ได้ออปชั่นที่ดีกว่ารถที่ใหญ่กว่าแทนที่จะเป็น Eco Car กลายเป็นรถ SUV กลายเป็นรถ Camry เห็นไหมครับคุณจะบอกว่าแหมซื้อเทคโนโลยีเก่าไม่ใช่แล้วครับนี่คือเหตุผลข้อที่ 2 ว่าทำไมต้องซื้อรถมือสอง และขณะเดียวกันเหตุผลข้อที่ 3 ผมที่ผมเลือกซื้อ รถมือสองนะครับเราจะสามารถซื้อรถแปลกๆที่ไม่มีขายในท้องตลาดได้ครับหลายคนนี้คงจะนึกถึง Nissan Skyline GTR ซึ่งปัจจุบันนี้หายากมากครับแต่คุณสามารถที่จะไปซื้อได้ในรถมือสองหรือบางคนนี้อาจจะชอบนะครับ Toyota Celica Gen 1 ครับซึ่งเขาเรียกว่าเป็น Celica หน้าโหนกครับเจ้าของฉายาคือ Mustang ญี่ปุ่น รถใหม่ป้ายแดงเราไม่มีทางซื้อได้ครับเราไปซื้อรถมือสองได้นี่คือเราสามารถซื้อรถแปลกๆที่ซื้อสะสมได้ดีครับ ข้อที่ 4 คือการที่เราซื้อรถมือสองนะครับ รถเหล่านี้ผ่านการใช้งานมาแล้วครับเราจะรู้ว่ารถรุ่นนี้ใช้แล้วเจอปัญหาอะไรบ้างแล้วก็ประเมินได้ว่ารถคันนี้เหมาะกับตัวเราหรือไม่เพราะฉะนั้นรถมือสองที่ขายดีนะครับก็คือรถที่ไม่มีปัญหาเรื่องของการจุกจิกในการใช้งานอันนี้รถใหม่ป้ายแดงเราไม่มีทางรู้เลยครับว่าจะเจอปัญหาอะไรบ้างแต่รถมือสองเรารู้ครับ และข้อที่ 5 คือการที่คุณซื้อรถมือสองนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องมีเงินก้อนใหญ่นะครับก็สามารถที่จะไปซื้อรถมือสองได้บางเต็นท์นะครับเขาบอกว่าดาว 0% หรือว่าไม่มีเงินดาวเลยครับ และก็ผ่อนได้ยาวนานในกรณีที่คุณติดแบ็คลิสต์นะครับเครดิตบูโรนะครับคุณยังสามารถที่จะผ่อนกับเจ้าของเต็นท์ได้ด้วยครับแล้วสามารถออกรถได้ทันทีไม่ต้องรอ4เดือน5เดือน2เดือน3เดือนเหมือนกับการที่ซื้อรถใหม่ป้ายแดงครับแล้วข้อสุดท้ายครับเมื่อผมซื้อรถมือสองมาแล้วนะครับผมสามารถเอารถมือสองนี้มาตกแต่งภายนอกภายใน ตามที่ผมต้องการเพราะเราซื้อมาในราคาไม่สูงมากเราสามารถเล่นได้ตามที่เราใจสั่งครับนี่คือรถใจสั่งมาครับเพราะฉะนั้นถือว่าการซื้อรถมือสองนี้เป็นโจทย์ที่เหมาะมากกับภาวะเศรษฐกิจที่ซบเซาอย่างนี้ช่วงของโควิดระบาดนะครับผมแนะนำว่าซื้อรถมือสองดีกว่าครับและก็ในคลิปหน้านะครับผมจะกลับมาว่าถ้าเผื่อเราจะซื้อรถมือสองเราจะมีหลักของการเลือกซื้อรถมือสองได้อย่างไรครับสวัสดีครับ